เดี๋ยวพี่กลับไปเอาอีส้มมาด้วยนะ ผมจะถ่าย ฮะ เอามาเลยมาเลย ไม่เป็นไรว่ามา ปากดีปากดี
อย่างนี้ต้องแรปเตอร์สบายๆจอดก็ได้ครับโชว์ก็ได้ครับเนี่ยดูนะครับดูนะครับดูความแรงของมันนะครับไม่มีติดไม่มีลม
นี่
ดูดูดู
แต่เสียงกันแท้งเอชินเอชิน ไม่ลึก ได้อยู่สบายสบาย มันติดเฉยๆเขาทะลึ่งลงร่องซ้าย มือเหนียวไหมครับ <laughs> เว้นระยะหน่อยครับเว้นระยะหน่อยอย่าเพิ่งตามไปครับเบรกก่อนเบรกก่อนแรปเตอร์เบรกก่อน เดี๋ยวไปคาเนินเดี๋ยวเพื่อเอาไปคาเนิน เดี๋ยวให้เขาขึ้นไปก่อนพี่ <laughs> ทำไมไปอย่างเงี้ย <laughs> นั่นแหละพี่ได้แล้วได้แล้วงัดขึ้นไปเลยอีกนิดเดียวโอ้ย พวงไหลตรงพวงไหลตรง พวงไหลตรงพี่โอเคไปไป ไปไปพี่ ไปเลยพี่ยก <laughs> สวยพี่ตรงเลยตรงตรง ตรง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 ไปพี่อย่าให้ลงร่องนะ นั่นแหละพี่สวย สวยไปเลยรอดแล้ว ตรง
คุณได้ไปต่อ นัดกระแทกกับปัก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 
นัดโดนเหรอวะ
ยัง
บ่อนัดคอมล่องเลยโอ้ย เสียงเพราะดี
นัดเอาคนล่มไหมเอาคนล่มไหม ขึ้นล่องเลยนะ
นัดตรงเลยตรงค่อมร่องไปแล้วเดินไป นั่นแหละตรงเลยเทคอีกหน่อยนึงเดี๋ยวไม่ขึ้น
ขึ้นเลยขึ้นเลยนั่นแหละตรงแล้ว
มันต้องขวางแบบทุเรศแบบเรานี่
<laughs> พี่นายฝากนะ
ขวางน่าเกลียดมากเลยอะ
นั่นแหละสวยพวงอะไรตรงเลย เร็วอีกนิดนึง
เออเนี่ยโอเคตรงละ
ไปเลยเลี้ยงไปก็ได้
ตะกี้มาตรงๆหลดตุ๊บ
เฮ้ยอะไรวะ หลุดทุบ
รอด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 
สวย
ไปเลยไปเลยเยี่ยม
ถ้าครอบไม่เป็นไรถ้ามันตกนี่เละเทะกว่าเราเลย
<laughs>
หนักเกินสุดกันนะ
ขนาดดังกึกวะ
หินตรงนั้นไงมันสูงไง
อ๋อเหรอ
โอ้โหสุดยอดว่าทำไมเราตกขวางทุเรศ
ผมก็มองอ้าวพี่นายหล่นรู
เออหล่นไม่หล่นท่าไหนของมันพอหล่นแล้วมันไม่ไปเลยไงขวางหินเลยเนี่ย มันไม่เห็นเหมือนข่าวคานขาวมันก็ไปของมัน
ตรงมาเลยครับตรงมาเลยครับสวย
อันนี้คือแบบเวลาลื่นก็ไปเลยอ่ะเอาไม่อยู่เลย
ตรงตรง คอมไปเลยครับ
สบายสบายเลย
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย